ซื้อชุดนักศึกษาที่ไหนดี โอ้ เป็นคำถามที่ยอดฮิตมากๆเลยนะครับเนี่ย อืม คือจะว่าไปแล้วนะครับ ชุดนักศึกษาเราสามารถซื้อที่ไหนก็ได้ฮะ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อที่มหาวิทยาลัยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงหัวเข็มขัดของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองฮะ คือเมื่อวันก่อนฮะ หัวเข็มขัดผมพัง แล้วมันใส่ไม่ได้ใช่ปะ ผมก็เลยต้องไปซื้อหัวเข็มขัดใหม่ที่มหาวิทยาลัย อืม คราวนี้ทุกคนก็มาดูกันนะฮะ ว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไร ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ จะเป็นหัวเข็มขัดเก่าที่ซื้อในร้านค้าแถวหน้ามหาวิทยาลัย ส่วนราคาเนี่ยประมาณ ห้าสิบ บาทนะ ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยทุกคน อันนี้ผมซื้อที่อาคารสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยนั่นเองฮะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทครับ เอาล่ะ แล้วคราวนี้เราก็มาดูความแตกต่างของสองหัวเข็มขัดกันนะฮะ เริ่มจากด้านล่างก่อนเลยครับ ฝั่งซ้ายมือนะ ทุกคนดูมันจะบางกว่า เห็นปะ ทางด้านขวามือเนี่ยมันจะดูหนามากๆเลยล่ะ ต่อมาเราก็มาดูด้านบนกันฮะ อืม เห็นไหม เพื่อนๆสังเกตเห็นใช่ปะ ว่าฝั่งซ้ายก็บางๆเหมือนเดิม ฝั่งขวาก็จะดูแบบหนาแข็งแรง อืม ประมาณนี้ แล้วเราก็มาดูด้านหลังกันต่อเลยฮะ ฝั่งซ้ายจะเป็นดุนตาศิลาจารึกนั่นเอง นี่ ฝั่งขวาจะเรียบเนียนกริบ อื้อหือ ดูแข็งแรงและทนทานมากๆเลยนะฮะ เอาล่ะฮะทุกคน เราก็กลับมาดูที่ด้านหน้ากันดีกว่าฮะ เห็นไหมครับ ระหว่างความละเอียดและความชัดเจนของตรามหาวิทยาลัยเนี่ย ก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนเลย เพื่อนๆคิดเหมือนผมปะครับ สุดท้ายนะครับทุกคน เราก็มาดูที่ขนาดของหัวเข็มขัดมหาลัยกันดีกว่าฮะ ซึ่งของสำนักพิมพ์เนี่ย มันจะมีขนาดใหญ่กว่าของร้านค้าข้างนอกนะครับ อืม เห็นปะ ผมว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยล่ะครับ สำหรับของในสำนักพิมพ์มหาลัยกับร้านค้าข้างนอกนะครับเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆอยากซื้อเครื่องหมายของชุดนักศึกษามหาลัยเนี่ย ก็สามารถไปซื้อได้ที่อาคารสำนักพิมพ์ในชั้นที่สาม และที่นี่ยังเป็นศูนย์หนังสือที่จำหน่ายหนังสือในรายวิชาต่างๆของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองครับทุกคน หรือถ้าเพื่อนๆอยู่ไกลไม่สามารถมาซื้อได้ใช่ปะ ทางสำนักพิมพ์อ่ะเขาก็มีให้สั่งออนไลน์ด้วยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู เพรส ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน อืม สำหรับผมว่านะ ของแพงมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป ส่วนของถูกๆเนี่ย มันก็ไม่ได้กากเสมอไปสักหน่อย ทุกคนคิดเหมือนผมปะครับ และสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผมพูดข้อมูลอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับทุกคน